สวัสดีค่ะ ก็วันนี้กิฟจะมาแนะนำตัวนี้ เจ้าตัว Der Boute White Strawberry Body Night Cream ตัวนี้จะช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใส ลดรอยแตกลาย ผิวฉ่ำน้ำไม่แห้งกร้านนะคะ ใครที่แบบผิวเป็นขุยๆหรือแบบช่วงนี้ผิวแห้งมากนี่ค่ะ แนะนำเจ้าตัวนี้เลย ครีมของเราลักษณะของเนื้อครีมจะเรียกว่าเนื้อเนยนะคะ คว่ำยังไงก็ไม่หก เป็นลักษณะนี้คือเนื้อเนย คว่ำยังไงก็ไม่หก แต่จะบอกว่าทาแล้วซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ก็เดี๋ยวมาลองเนื้อเจ้าตัวนี้กันนะคะ เนื้อเนยมีลักษณะเป็นยังไง เนื้อเนยลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ก็ทาผิวได้เลย ตัวนี้ทาเฉพาะกลางคืนนะคะ เนื้อครีมเวลาทาไปปุ๊บอย่างแรกที่เรารู้สึกได้เลยเนี่ย คือเราจะเย็นมาก เย็นแบบเหมือนทาแป้งเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือผิวจะเย็นแล้วแบบว่ามันไม่เหนียวเนอะหนะ ที่สำคัญคือกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมแบบหอมมาก กลิ่นหอมแบบอ่อน ซึ่งปกติตัวกิ๊บจะไม่ชอบกลิ่นอะไรฉุนๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทาตัวนี้ไปปุ๊บนะหอม หอมแบบเย็นๆ เหมือนอาบน้ำเสร็จใหม่ๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ตอนนี้สินค้าพร้อมส่งนะคะ สนใจก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ เปิดบิลหนึ่งร้อยกระปุกแถมทองหนึ่งกรัมนะคะ